2 3เอา
หวานแล้วครับผมโอ้โห
เอา
ไปไม่แตก
โหห้าโหห้าดูกันครับพี่น้อง เอา ไหนทางไหนอะไรเนี่ย
พี่กูหาเสียเงิน 2,500 อีกเนี่ย
เสียเงินแน่นอน เอาโดนแล้วครับสีส้มโดนแล้วครับ
เอาเดี๋ยวมันตีโดนเลย
เอา
เฮ้ยตามไปตามไปตาม เสียตีเลยตามอยู่ไหนตามอยู่ไหน
เอาพี่โดนแล้วครับโอ้โหสองแล้วครับสองแล้วครับ โอ้โหหนึ่งแล้วครับอยู่ข้างล่างตีไว้ ข้างล่างตีไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา เอาขวาแล้วสวายเอาทางขวายทางบึกเอา ขวายทางบึกเอาโดนอีกแล้วโอ้โห ตายพี่น้องเอา
ตัวน้อยนะบดเด้อตัวน้อยนะบดเด้อ
รับหมดเลยนะ โอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยวมันเดียวขึ้นได้ยัง
โอ้รุดเลยโอ้รุดเลย
หางจับหางเลยจับหาง
จับหางจับหางจับหางนะ
จับหางเลย
จับหาง โอ้ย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 ตายเออนั่นขึ้นแล้ว
ชอบเจ้านู้นน่ะ มา5 ตัวแล้วล่ะ
5 ตัวเดียวเลย
โอ้ยเยอะเลย
ว่าโอ้ยสองสามเลยนะ
สามสามสาม
เอา
เอา
ใหญ่ด้วยเอา ขึ้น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 โอ้ย หัวโผล่แล้ว
หัวโผล่แล้ว
เดี๋ยวนะไอ้น้อง
รุดนะ
เอาเชือกมัดไว้เชือกมัดไว้ เอาเชือกมัด
ตกแล้ว
ตกเรือแล้วครับ ตกเรือแล้วครับ
ยังไม่ใหญ่ครับนี่
ลากครับลาก ปึ้ง
เรือเหลืองขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว
ตึงครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหใครดูเสื้อสีเขียวครับแม่เสื้อสีเขียวใคร
พี่หมอ
พี่หมอโอ้โหพี่หมอขึ้นไปแล้ว
มีคนพากครับพากมา
มันไป
ยาว
คนพากครับคนพาก พี่กบสู้เขาเด็ก โอ้อยู่แค่นี้นี่ ล่องกลางล่องกลาง กูโดนนี่นี่โดนเลยนี่โดนเลยนี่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 ใกล้ตัวเลยนี่ พี่แก้วพี่ป๊อปพี่ป๊อปสู้สู้พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปโอ้ยโอ้โอ้หวานไม่แตก
หวาน เลิกไหลหวานไม่แตก
หวานจริงที่สุด เมื่อวาน
เมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ยทำไมมันไปหลุดไปได้ยังไงเนี่ยพวกแก้วอ่ะ เอา
ลากนะครับ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
เอาหาไปดูเอานี่อีกแล้วโดนอีกแล้ว
มานี่แล้ว
เอา
ครับทางนี้โดนอีกแล้ว
ลาก ลาก
เอาทางนู้นก็โดนอีกแล้วเอา
เอา
ไปขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วครับหนึ่ง
สองตัวเลยไหม โอ้โหทางนี้ก็โดนทางนู้นก็โดนเอา
ที่สะอาดดูกล่องน้ำมัน
มัน โดนอีกแล้วเอาขึ้นมาแล้วทำไมดึงขึ้นง่ายเถอะวะ
สองตัวนี่น่ะ
ฮะ
นี่ได้สองตัวเลยดิ
โอเคไหมโอเคไหม เอ้ย
เอามาเบิ่งท่านครับ
พี่กอบสู้เขาพี่กอบ
ลากครับลากลากมึง
พี่กอบ สู้เขาเพื่อเทปไปอีก เทปมา เทปมาเข่าล่อง
เนี่ยสองตัวเลยเนี่ยสองตัวเลยเนี่ย
เอาครับ ครับพี่น้องครับเอา
เอาพี่เอ็มอีกแล้วพี่เอ็มอีกแล้ว
เงยแล้ว
พี่เอ็มเอาอีกแล้ว
เอา
โอ้สามตัวด้านหลังนี่ก็มีเนี่ย
แม่เว้ย สี่ตัว ห้าตัวเอา
เอาสาม
โอ้เหลือจมเหลือจมเดี๋ยวพี่
เอาเรือจม เรือจมแล้วครับเรือจม
ใจเย็นครับใจเย็น
ช่วยกันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วโอ้
แล้วจะสี่หรือห้าแล้ววะ
ดังนี้เขาปวดป่าเลย
เหลือจมแล้ว
ยังไม่ปวดป่าเนี่ยตัวบ้านดังอยู่บ่
มาสองครับ มา
คนตีโดนอีกแล้ว พี่เอ็มครับมองกล้องหน่อยครับพี่กี่ตัวแล้วครับพี่ เอาแล้วครับ รางวัลจะไปทางไหนครับพี่น้องขาดขาด
แถวตีวงน้ำเป็นหมูสั่งของเราอยู่นี่ล่ะ
พี่มนตรีขาด สาธุ ขาด
เอา
แถวตีวงน้ำ
ขาด ขาด ขาด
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 เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพียหน่อยหน่อยเพิ่น
จับเนี่ยมันโดนแถวนะ
เอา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  เอาละพี่น้อง
เอา
เอาเอา
พี่กบ วันนี้นี่ หวานมากลางนี่ สามแพเลี้ยงกันไปเที่ยวเลยทีนี้เอาโกนไป กูน่ะกูตีใหญ่เลยตัวนั้น ใหญ่นั่นน่ะ
เอาโดนเอาใจครับพี่น้อง
หลุดขาดขาด
เอา เอาเอา
ขาด
เอา
ขาดแท้ๆ เอาโดนแล้วแหขาวแหขาวไปเอา
เอาเหขาวเอาคางกันครับพี่น้อง
ดึงเลยเอาเสือแดงเอาเสือแดงขึ้นแล้วครับ
เอา
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับโอ้โห
ขึ้นแล้วครับเอาทางนี้ท่านขึ้นครับ
น้ำดึงเยอะขนาดเลย กูสงสารพี่ใหญ่กู
ทางนี้ตัวใหญ่
หวานสวนครับมันนี่ไปไหล
ไอ้ไร ดูสิอ่ะ
หมดตายตาย
ยกบ่ขึ้นนะครับตัวใหญ่ครับ
นี่ครับเสียมนตรีครับจะเอาขึ้นได้หรือไม่ครับสามแพเลี้ยงกันเลยครับเอาโดนอีกแล้วทางนี้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วทางนี้ก็โดนอีกแล้วเอาทางนี้ก็โดนเอาอยู่ไหมเอา อยู่หรือไม่อยู่อยู่หรือไม่อยู่อยู่หรือไม่อยู่ดึงขึ้นแล้วครับดึงขึ้นแล้วไปหรือไม่เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเอา โอ้ไปแล้วครับโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้โหสู้กันแล้วครับสู้กันแล้วครับ สู้กันแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับสู้กันแล้วครับ
ได้ก็ได้วะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหดูครับ
ขาด
โอ้โหดึงกันสนั่น ดึงกันสนั่นเลย ปลดแหได้นะครับปลดแหก่อนนะครับ โอ้ แถบ เอาแหสองปากซ้ำกันนะครับ อะไรนะครับ
พอได้ไหม
ได้ครับมาเลยครับพี่
โดนนะครับ
มาให้พี่กบยืนแทนมา พี่กบพี่กบ เอาโดนอีกแล้วครับ
โอ้สองตัวเลย
เอาสอง
เลย สองสามตัวเลย เนี่ยแหเหลืองเนี่ยวางเข้าไป
โอ้ผมตัวนี้ตัว
น้องรักกดก่อนนะครับกดก่อนนะครับ
แต่ผมไม่ใส่แน่นอนเลย
ใจอยู่นะ ถึงไหม25เนาะ มีถึงหัว25 ขึ้นครับ เสียบนตีเสียบนตีตาย ตายแท้ๆขึ้นนะครับขึ้นแต่หางครับ ขึ้นแต่หางครับ
มีตัวโคตร
ตัวไม่รู้ไปยังไงครับเอา ขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้ไหมเอา ตาย เสียบนตีนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าแผลเป็นยังไงบ้างครับหมอบแม่งแล้วครับนั่งแล้วครับ นั่งแล้วครับ นั่งแล้วครับเปลี่ยนตัว โอ้โหดูโอ้ถึงที่3แล้วครับ3ตัว4ตัว5ตัวไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห ดูครับ โอ้โหเสียส้มครับ โอ้ โอ้นี่ก็ยังกดไม่ได้เลยเอา โดนอีกแล้วอะไรโดนนี่
ไอ้ลุง ดูเดียว
นั่งหอบแฮกๆแล้ว ตายยังเกียด
เดี๋ยวตั้มเดี๋ยวตั้ม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว กูฝังไม่กิน
เอา ใกล้ๆกันครับปึ้ง
เอาพอแจ็ค
เอา เอา
พอแจ็ค สู้ไหวไหมโอ้โหใหญ่ ปลาเหลือผมอยู่ตรงไหน ไปถึงไหนนี่ เอาบึกสองตัวเลยโอ้โห ขึ้นไปแล้วครับโอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ เอาทางนี้โดนอีกแล้วครับทางนี้โดนอีกแล้วขึ้นมาแล้วครับโอ้ทางนี้ก็โดนครับ โอ้โหสองสามตัวโอ้ทางนู้นก็โดนครับโอ้โหโอ้ทางนู้นก็โดนแล้ว โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โดนสามตัวไปเลยครับ โดนพี่สู้ๆครับพี่
เอา
ใครครับโอ้โหดูนะครับขาด โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับชื่ออะไรชื่อ อันนั้นชื่ออะไรครับเสื้อเหลืองครับ ฮะ
หำ
มาจากไหนครับ ชัยภูมิครับโอ้โหชัยภูมินำไปแล้วครับตอนนี้ตัวใหญ่ด้วยครับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ
ชัยภูมิ
ตัวนี้ใหญ่เลยครับโอ้โหดูครับขึ้นไปแล้วครับ พี่ขอมือเลยครับเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง โดนแล้วครับ อ้าวโดนแล้วตรงนี้ก็โดนอีกเลยลงบ่อย
เอา
เอาปลาขึ้นแพก่อนค่อยปลด ฟังอ่ะ อยู่ปลาขึ้นแพน่ะก่อนค่อยปลดแห
เอาเสือสมครับ ถึงแล้วหนึ่ง อันนี้ เอาว่าไง เอา เรียบร้อย
ได้แล้วครับ1,000ฉันได้ก็ได้1,000ว่าปลากอไม่ไปเอาขึ้น
เออ เอาขึ้น ได้อยู่บ่